สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครอธิษฐานและเฝ้ารอคอยคุณทุกวันนะคะ ใครอธิษฐานและเฝ้ารอคอยคุณทุกวัน พอดีวันนี้แม่หมอเพิ่งได้ไพ่ชุดใหม่มาเป็นไพ่ ไรเดอร์ทารอตรุ่นเด็กนะคะรุ่นภาพการ์ตูนเด็กแล้วน่ารักแม่หมอเอามาสำหรับถวายองค์ชายองค์หญิงองค์พระพิฆเนศลูกของแม่หมอเองนะคะ น่ารักน่ารักองค์เขาชอบนี่เห็นไหมดูไพ่ Two of Cups น่ารักมากเอามา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Random วันนี้ ใครอธิษฐานและเฝ้ารอคอยคุณทุกวันนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นก็ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะดูไว้เพื่อความ บันเทิงดูไว้เพื่อความสนุกสนานนะคะ คิดเสียว่าฟังนิทานสนุกสนุกจากแม่หมอก็ได้นะคะหรือรับพลังงานบวกไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวตนของคุณก่อนเนาะว่าเป็นอย่างไรแล้วใครกันนะที่เฝ้าอธิษฐานเฝ้ารอคอยคุณทุกวันอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆวันว่าเมื่อไหร่จะได้สมหวังกับคุณเสียทีเนาะคนคนนั้นคือใครนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือแม่หมอกำลังเห่อไพ่ชุดใหม่นะคะเรื่องของเรื่อง <laughs> ธรรมดาเนาะแม่หมอก็ต้องแบบเห่อไพ่ยิปซีเป็นเรื่องธรรมดาเวลาได้ไพ่ชุดใหม่มาเมื่อก่อนแม่หมอมีเยอะนะคะแต่ว่ามันนาน30กว่าปีแล้วมันก็มีหายไปบ้างมีเสียไปบ้าง อ่ะค่ะเดี๋ยวมาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร Queen of Pentacles 9ถ้วยนะคะ The Hierophant 10เหรียญ2ถ้วย ตัวตนของคุณนะคะ บอกได้เลยว่า คุณเป็นคนมีองค์ คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัว คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวที่ใหญ่โตนะคะมีครอบครัวที่ เหมือนกับว่ามีญาติพี่น้องลูกหลานบริวารทุกคนอยู่กันครบถ้วนนะหรือบางคนอาจจะมีกิจการที่ร่วมกันเรียกว่ากิจการกงสีก็ได้นะคะมีทรัพย์สมบัติอยู่แปลงหนึ่งญาติพี่น้องปลูกด้วยกันอยู่ใกล้เคียงกัน ประมาณนี้นะคะทำธุรกิจร่วมกันอาจจะธุรกิจตัวเดียวกันบางคนอาจจะทำกล้วยไม้ร่วมกันทำธุรกิจ ร้านอาหารร่วมกันนะแล้วก็แบ่งหุ้นส่วนกันลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองบางคนอาจจะเป็นคนผู้บริหารระดับสูงนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ก็ได้หรืออาจจะเป็นนักการค้าขายก็ได้นะคะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะสามารถที่จะ ให้คำแนะนำผู้อื่นได้ดีนะคะแต่ในเรื่องของความรักของตัวคุณเองแล้วจ๋อยจังเลยอะแบบว่านิ่งสนิทเนาะคุณก็อยากได้คู่แท้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยคู่ Two of Cup เหมือนว่าบางคนอาจจะเจอคู่แท้แล้วอะแต่ในความสัมพันธ์มันยังเหมือนมีอุปสรรคอยู่ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคู่ twin flame ไงเนี่ยโอ้โหสองถ้วยเมื่อกี้ให้ดูสองถ้วยเนาะสองถ้วยก็ขึ้นมาเลยอะทันทีนะคะน่ารักเชียว ไพ่สองถ้วยบ่งบอกว่าคุณน่ะได้เจอคู่ twin flame คู่ที่สวรรค์จัดให้แล้วนะ แล้วทีนี้ มันเหมือนกับว่ามันยังมีอุปสรรคในความรักอยู่หรือเปล่าคะมันก็เลยยังเหมือนกับว่ายังไม่ได้สมหวังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันน่ะอาจจะมีพลัดพรากจากกันมีแยกจากกันหรือมีการกีดกันอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าคู่ twin flame คือคู่รักในอดีตชาติหลายหลายชาติภพที่อธิษฐานร่วมกันนะคะว่าขอให้ได้เจอกันสักชาติภพหนึ่งขอให้ได้อยู่ด้วยกันทุกชาติภพไปอะก็แล้วแต่จนกระทั่งมาถึงชาติภพนี้คุณก็ได้เจอแล้ว ตัวคุณหรือตัวเขานะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ ผ่านความล้มเหลวในชีวิตมาเยอะโดยเฉพาะชีวิตเรื่องของความรักนะคะปัจจุบันบางคนอาจจะครองโสดอยู่ในศีลอยู่ในธรรมหรือเปล่าคะด้วยว่าวัยอาจจะเยอะแล้วแบบว่าโอ้โหป่านชะนี้แล้วฉันยังไม่มีคู่ของตัวเองนี่หันเข้าหาทางธรรมน่าจะดีกว่ามั้งบางคนก็บอกหรือไม่ก็กอดเงินกอดทองไปอะไรประมาณนี้แต่จริงๆคุณเจอคู่แล้วนะตามหน้าไพ่ที่บอก Two of Cups ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณเจอคู่ twin flame ของคุณแล้วและจิตสัมผัสถึงกันด้วยนะคู่ของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะที่สำคัญมีวัยที่แตกต่างจากคุณมากจะเด็กกว่า10 20 30 ปีหรือแก่กว่า10 20 30 ปีก็ได้แต่หัวใจคุณนั้นดวงเดียวกันนะคะที่สำคัญคู่ของคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีคุณธรรมมีเมตตาธรรมมีจริยธรรมนะและที่สำคัญคือเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจังในเรื่องของการงานมากๆเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องขององค์กรเรื่องของลูกน้องบริวารและดูแลครอบครัวได้ดีนะอาจจะสถานะเป็นหัวหน้าของครอบครัวด้วยSeven of Cups เขาบอกว่าตัวคุณและตัวเขาเนี่ย อาจจะมีโครงการวาดฝันกันอยู่หรือเปล่าคะ อาจจะมีโครงการวาดฝันว่าเราจะ บินไปหากันนะเราจะเดินทางไปอยู่ด้วยกันนะเราจะซื้อบ้านอยู่ด้วยกันเราจะทำอะไรอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ คนคนนี้เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนที่ถ้าผู้หญิงเนี่ย คนที่อธิษฐานถึงคุณและเฝ้ารอคุณทุกวันนะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาเป็นคนผู้บริหารระดับสูง อาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์นะคะอย่างที่บอกแล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยมีครอบครัวที่ใหญ่โตนะคะมีกิจการที่มากมาย มีอสังหาริมทรัพย์ที่มากมายถ้าคุณผู้ชายนะคะคุณผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้หญิงสูงมีความเป็นแม่สูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลทรัพย์สมบัติด้านการเงินการทองได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นผู้หญิงหุ่นเพรียวสวยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นพ่อม่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นQueen of Pentacles นะคะกับ9ถ้วยนะคะก็คือชีวิตมีความพร้อมอุดมสมบูรณ์นั่นแหละคนที่อธิษฐานหรือเฝ้ารอหรือคิดถึงคุณเนี่ยเป็นคนที่ชีวิตผ่านชีวิตมาเยอะแล้วก็มีความพร้อมในทุกๆด้านยกเว้นเรื่องของความรักที่ยังไม่สุขสมหวังแต่เหมือนกับคุณและเขาได้เจอกันแล้วนะคะและเหมือนกับว่า ไม่ใช่เฉพาะเขานะที่เฝ้าอธิษฐานถึงคุณนะเหมือนว่าคุณก็เฝ้าอธิษฐานถึงเขาด้วยนะคะและเฝ้ารอคอยเขาทุกวันอยู่เพราะมันขึ้น2ถ้วยลักษณะแบบนี้กับขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าทั้งคุณและเขาเนี่ย ต่างฝ่ายต่างอธิษฐานและเฝ้ารอทุกวันกันและกันอยู่นะคะประมาณว่าโอ้ยเมื่อไหร่โชคชะตาวาสนาจะได้พัดพาให้เราสุขสมหวัง คุณอาจจะไปเจอกับเขาช่วงที่โควิดมันหนักๆหรือเปล่าคะเชื้อมันหนักๆแล้วทีนี้ประเทศมันก็ปิด ก็ไปมาหากันไม่ได้มันก็เลยเป็นอุปสรรคหรือเปล่าคะFive of Cup ทั้งตัวคุณและตัวเขาเนี่ยต่างก็เป็นคนที่ ในอดีตบางคู่นะอาจจะเป็นคนที่เคยผิดพลาดในความสัมพันธ์มาเหมือนกับว่า เคยคบกันอยู่ดีๆแล้วก็อยู่ดีๆก็นิ่งเงียบกันไปหน้าตาเฉยอะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ผิดพลาดกับคุณนะคะเหมือนกับเขาน่าจะทำอะไรที่ทำให้คุณไม่เชื่อใจทำให้คุณไม่ไว้วางใจเขาแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไป มันหยุดการติดต่อไปแต่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ยังไปไปมามายังติดต่อสื่อสารกันอยู่ยังแอบส่องเฟซแอบส่องอินสตาแกรมอะไรกันอยู่นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจเขาอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนะคะบอกว่าเขาผิดไปแล้ว เขารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจที่มันผิดพลาดไปในวันนั้น แล้วทำให้โครงการที่เขากับคุณเคยวาดฝันกันเอาไว้มันต้องหยุดชะงักหรือล่มสลายไป เขามารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคู่แท้ของเขาที่เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยเอาคุณออกจากใจได้เลยเขาอธิษฐานเนี่ยเฝ้าอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเห็นไหมคะว่า ขอเถิดนะขอให้ความรัก คุณและเขานะสมหวังขอให้คุณให้อภัยเขานะคะมันเป็น5ถ้วยขอให้คุณให้อภัยเขาเดอะมูนเห็นไหมคะคนที่อธิษฐานและเฝ้ารอคอยทุกวันเนี่ยเขากำลังอยู่ในสภาวะที่ อกตรมนะคะ บางทีอาจจะน่าชื่นแต่อกตรมไงอยู่ในสังคมก็อาจจะดูหลั่นล้าดูมีความสุขอยู่ในเฟซก็อาจจะดูแบบว่าฉันก็ชิลๆใช่ปะแต่จริงๆในใจคือโคตรทุกข์อะ เศร้าหมองระทมทุกข์อยู่ในใจ ทุกคืนทุกวันเฝ้าทวินหาคุณพร่ำเพรื่อถึงแต่คุณนะ The Moon 5ถ้วยแล้วก็The Hierophant ขึ้นมาคือแบบ พระจันทร์ขึ้นฉันก็เห็นดวงฉันก็เห็นหน้าเธอเนี่ยอยู่บนดวงจันทร์อยู่ที่แสงจันทร์เฝ้ารอคอยทวินหากลางคืนก็ฝันถึงแต่คุณ และตัวคุณเองก็อาจจะฝันถึงเขาและอธิษฐานถึงเขาเช่นเดียวกันนะคะเหมือนอธิษฐานกันเงียบๆอ่ะแต่ใจนะว่ามันสื่อสารถึงกันได้เนาะ อุ้ย Three of Cup เห็นไหมคะเขาบอกว่าตัวคุณและเขาเนี่ยเคยเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แน่นอนนะคะเคยรู้จักกันมาก่อนเคยมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนเก่าเพื่อนสนิทเจ้านายลูกน้องคนเก่าคนรักเก่าสมัยเก่าๆก็ได้หรืออาจจะเป็น คนสมัยวัยเด็กๆแล้วย้อนกลับมาเจอกันไม่ได้เจอกัน10กว่า20ปีย้อนกลับเข้ามาในชีวิตใหม่ก็ได้นะ3ถ้วยต้องเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษา เป็นคนคุยของคุณที่คุยแล้วรู้สึกว่ามันสนิทสนมมันเข้าใจกันคลิกกันทุกเรื่องคนคนนี้แหละค่ะคือคนที่เฝ้าอธิษฐานและรอคอยคุณอยู่ทุกๆวันต้องเป็นคนที่ เคยทะเลาะหรือเคยผิดอะไรกับคุณนะดูสิเขาเป็น8ดาบเลยเห็นไหมคะคือเขาเหมือนกับว่า โดนผูกพันธนาการให้ไม่มีทางออกอะไม่รู้จะบอกคุณยังไงไม่รู้จะขอโทษคุณยังไงไม่รู้จะให้คุณให้อภัยเขาไหมคุณจะอภัยให้เขาหรือเปล่าเนี่ยเขายังหาทางอะไรไม่ออกนอกจากเฝ้าอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังแอบรอคอยถึงทุกวันอาจจะมีส่งไลค์ส่งอะไรไปให้คุณบ้างสติกเกอร์ไปให้คุณบ้างแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าจาเยอะ กลัวความผิดหวังไงกลัวคุณจะไม่ตอบกลัวคุณจะไม่ให้อภัยเขาประมาณนั้นนะคะ The Chariot เขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาจริงๆบางคนอาจจะเป็นอย่างที่บอกอาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์เป็นผู้บริหารระดับสูงบางคนอาจจะเป็นนายทหารนายพลนักการบินสจ๊วตนักอุตสาหกรรมทำงานโรงงานใหญ่ๆอะไรก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะ The Chariot เขาบอกว่าเขาอธิษฐานว่าวันหนึ่งเขาจะเดินทางมาหาคุณ เพราะคุณคือคู่ twin flame ของเขาเขาตั้งใจเนี่ยเห็นไหมแปดไม้เท้าขึ้นแสดงว่าเขาต้องติดต่อสื่อสารกับคุณในโลกโซเชียลใน Messenger ก็ดีใน LINE ก็ดี Twitter Instagram อะไรก็แล้วแต่ละเขาต้องติดต่อกับคุณและเขาจะติดต่อกับคุณอย่างรวดเร็วอย่างชนิดที่ว่าฉับพลันด้วยว่า ความคิดถึงในตัวคุณน่ะมันเหมือนไฟที่มันร้อนเหมือนน้ำเดือด100 องศาปุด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 แบบว่ามันจะไม่ไหวอยู่ละขืนยังอย่างนี้ต่อไปนี่บ้าตายแน่ๆเลย The Moon คือฉันบ้าแน่ๆประมาณนั้นเครียดและทมทุกข์นะคะ แต่ The Moon นี่เห็นไหมคะว่าหน้าตาเขายิ้มอะหน้าตาไม่ได้เศร้าคือหน้าตาเขายิ้มเพราะอะไรเขาเพ้อไงเพ้อถึงคุณเพ้อแล้วมีความสุขอะประมาณว่าฝันไปไกลแล้วอะค่ะว่าได้อยู่กับคุณได้ใช้ชีวิตกับคุณคุณเป็นคู่รักของเขาอะไรก็แล้วแต่ความโรแมนติกคือมันจินตนาการไปไกลเกินกว่าที่คุณจะรู้ได้คือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปซะจนไกลลิบลิ่วแล้วค่ะแปดไม้เท้านะคะ คู่กับ Chariot เขาจะเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับเลยถ้าใครที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาคต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างประเทศก็ดีนะคะ ตอนนี้โควิดมันเริ่มเชื้อมันเริ่มเบาใช่ไหมคะประเทศก็เริ่มเปิดเขาก็น่าจะเริ่มมีการติดต่อเดินทางมาหาคุณได้ในเร็ววันนี้นะคะ เอา2 เหรียญ2 เหรียญคุณกับเขาเนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะ ขาดจากกันได้อะ คืออาจจะพยายามหลายครั้งแล้วหรือเปล่าคะที่จะลืมเขาให้ได้คุณน่ะพยายามหลายครั้งแล้วที่จะแบบว่าฉันจะไม่เอาคนนี้ละแต่สุดท้ายก็เหมือนกับใจก็เรียกร้องว่ายังไงยังไงฉันก็ต้องรอเขาอะเพราะคนอื่นที่เข้ามามันโดนถีบกระเด็นออกไปหมดเพราะคนอื่นไม่ใช่คู่แท้คุณไงแต่คนนี้เป็นคู่ twin flame ของคุณเห็นไหม หกดาบอะจริงๆคุณก็รอเขาแบบนิ่งๆเงียบๆหรือเปล่า คุณก็ไม่ได้มีใครต่อให้มีใครเข้ามากี่คนก็ตามมันก็ไม่ได้สำเร็จสมหวังนะคะเพราะว่าคุณและเขาคือคู่ twin flame กันยังไงยังไงก็ต้องรอเพราะเขาอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วบอกว่าคุณต้องเป็นของเขาคุณต้องรอเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ The Judgment บ่วงกรรมและความทุกข์ของคุณทั้งสองคนมันสิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ ความทุกข์ทรมานความพลัดพรากจากกันความห่างไกลกันความที่มีอคติต่อกันหรือไม่เข้าใจต่อกันนะมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังไงยังไงก็ต้องเกิดในเรื่องราวของคุณทั้งสองคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยมันเป็นชะตาในอดีตชาติส่งผลมาถึงชาตินี้แต่ว่ามันจบมันสิ้นสุดแล้วนะคะตั้งแต่คุณเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ ความปวดร้าวความเข้าใจผิดความผิดหวังความผิดพลาดต่างๆความเสียใจต่างๆในอดีตมันจะจบสิ้นลงนะคะเห็นไหมคุณได้รับบัญชาจากสวรรค์แล้วสิ่งที่เขาอธิษฐานน่ะ หรือจะเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานด้วยก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาอธิษฐานและเฝ้ารอทุกวันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศผลแล้วเนี่ยเขาบอกว่า The Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศผลแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ผลไปตามนั้นเลยค่ะ Page of Pentacles จะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่เขาอธิษฐานนะคะ ที่สำคัญคือเขาจะมาเปย์คุณด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนเปย์คุณนะ มีเงินมีทองแล้วเขาอาจจะเป็นบอกแล้วไงว่าเขาอาจจะเพิ่งผ่านสิ่งเลวร้ายในชีวิตมานะคะ อาจจะผ่านเรื่องของ การหย่าร้าง อาจจะผ่านเรื่องของการถูกโกงทรัพย์สิน การถูกทำร้ายในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะคะ คนใครสักคนที่อธิษฐานและเฝ้ารอถึงคุณเนี่ย เป็นคนที่มีฐานะดี แต่ฐานะของเขาสร้างมาจากสองมือ แรงกายและแรงใจของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ บุกน้ำลุยไฟฟันฝ่าอุปสรรคทุกย่างก้าวจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเขามีสถานะการเงินที่มั่นคง ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีเรื่องพลิกล็อกในชีวิตอะไรก็ได้นะ ด้วยมันเป็น Ten of Swords หรือเขาอาจจะเจ็บป่วยด้วยโควิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ไม่สามารถมาหาคุณได้นะคะ หรืออาจจะทำอะไร ให้คุณเข้าใจผิดในตัวเขา เพราะเขาอาจจะไปส่องคุณและเข้าใจผิดอะไรในตัวคุณ แล้วเกิดทำอะไรผิดพลาดไป ด้วยความเจ็บปวดตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกเสียใจ และเขาก็อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าขอให้รักสมหวังกับคุณ ขอให้คุณให้อภัยเขา ขอให้เขาง้อคุณได้สำเร็จนะคะ และมันก็จะสำเร็จจริงๆด้วยอ่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้ดีกว่า ไพ่ Oracle Tarot ดีกว่าว่า Oracle Tarot จะมีอะไรเสริมบ้างไหม วันนี้เน้นไพ่ชุดใหม่ชุดเดียวเลยนะ ชุดเขาน่ารักอะแม่หมอเห็นในอินเทอร์เน็ตทั้งครั้งแรกแม่หมอก็พยายามที่จะหาไพ่ชุดนี้จนหาเจอแหละ ทีนี้มาดูซิว่าแล้วระหว่างความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง Oracle Card จะมีอะไรแนะนำไหมคะ ถ้าใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้จักเป็นไปตามที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดนี้คุณก็รู้ไว้เลยนะว่าคุณคือคู่แท้ของเขาและเขายังรักคุณเฝ้าอธิษฐานและเฝ้ารอคอยคุณทุกๆวันนะคะ อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ Give for relationship a chance ก็คือ ให้โอกาสกับตัวเองและให้โอกาสกับเขานะคะเห็นไหมเขาบอกว่าเขาอยากจะขออภัย อยากจะขอโทษคุณ เพราะฉะนั้นเขาก็อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันว่าขอให้คุณให้อภัยกับเขา ขอให้คุณตอบรับในไมตรีครั้งใหม่ที่เขา จะเข้ามาหาคุณนะ8ไม้เท้าเขาจะมาแน่นอนนะคะ เขาอยากให้คุณนะเปิดรับโอกาสนี้นะคะ เปิดรับโอกาสนี้อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเอง engagement คุณและเขาจะมีการนัดหมายกันนะคะ อย่างที่บอกว่า The Chariot เขาจะเดินทางมาหาคุณ 8 ไม้อาจจะมาทางเครื่องบินนะคะถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็จะขึ้นเครื่องมาหาคุณ คือมีการข้ามถิ่นข้ามแดนในระยะไกลมานะคะจะรถส่วนตัวรถไฟรถอะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือทางเรือก็ได้หมดนะคะ ข้ามน้ำข้ามแม่น้ำข้ามภูเขานะคะ เขาจะมาหาคุณมานัดหมายกับคุณจะมีการนัดหมายกับคุณนะคะ Let your friend help you หมายความว่า ถ้าคุณรู้สึก ยังไงเนี่ย บางทีนะบางทีเขาอาจจะให้เพื่อนเขาช่วย ให้เพื่อนเขาช่วยในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเกิด เขาอาจจะไปขอคำแนะนำจากเพื่อนๆมานะว่าจะยังไงแล้วถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจยังไงคุณก็ลองปรึกษาเพื่อนๆของคุณดูก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะปรึกษาว่ารู้จักคนคนนี้ไหมเขาคิดว่าเป็นยังไงบ้างแต่คิดว่าเขาจริงจังไหมเขาบอกว่าลองปรึกษาเพื่อนๆดูก็ได้ในขณะเดียวกันตัวเขาเองอ่ะเขาก็ปรึกษากับเพื่อนเขาคิดหาวางแผนการที่จะมาขอคืนดีกับคุณนะคะคือตัวเขาเองบางทีมันก็ตื้อเนาะบางทีมันก็ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีอะแต่พอเรื่องของตัวเองแล้วมันจบข่าวไงมันเหมือนดับอนาถอยู่ตรงข้างหน้าไปต่อไม่เป็นเขาก็ต้องปรึกษาเพื่อนๆนะคะว่า ฉันรักคนนี้มากเลยอ่ะฉันขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเลยเนี่ยฉันจะทำยังไงให้เขาอภัยให้ฉันอย่างเงี้ยคือแน่นอนค่ะเขามีการขอให้เพื่อนช่วยนะคะ Free yourself นะคะปลดปล่อยอิสรภาพของคุณเองข้อจำกัดในชีวิตของคุณเองนะคะอย่าไปรู้สึกคิดถึงในอดีตว่าอุ้ยเขาทำเราเจ็บช้ำเขาทำเรา ไม่สบายใจเขาอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดคิดคิดอย่าไปคิดตรงนั้นนะคะเขาบอกว่า stay optimistic about your love life ก็คือให้อยู่กับความรักของคุณนะคะคิดในด้านบวกให้รู้สึกดีกับความรักที่มันจะมีเข้ามาอย่าปิดกั้นอย่าขวางตัวเองนะคะ ความรักครั้งนี้มันคือรักที่คุณและเขารอคอยมาเนิ่นนานมากแล้วตั้งแต่ไม่รู้กี่ชาติกี่ภพมาแล้วค่ะอุตส่าห์มาได้เจอกันแล้วก็ปลดปล่อยอิสระกันและกันนะคะให้อภัยกันและกันศาสนาบางครั้งมันอาจจะเป็นข้อจำกัดใช่ไหมแต่จริงๆศาสนาเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดขึ้นมาเองหรือเปล่าคะสิ่งสำคัญคือ ความในใจความผูกพันต่างหากล่ะ ถูกไหมคะ คนสองคนจะรักกันอยู่ที่ความรู้สึกนะคะสิ่งอื่นมาเป็นแค่องค์ประกอบนะถ้าคุณไม่เอาองค์ประกอบมาเป็นข้อหลักในชีวิตมากจนเกินไป ศาสนาบางครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนเงื่อนไขเหมือนกฎระเบียบนะคะ เหมือนรัฐธรรมนูญนะที่มันก็เปลี่ยนแปลงได้ไปตามกาลเวลาเนาะ You deserve love คุณเหมาะสมที่จะได้รับรักในครั้งนี้ เทพกรรมเทพกรรมเทพได้ยินสอนรักให้พวกคุณทั้งคู่แล้วนะคะ พวกคุณทั้งคู่เนี่ยเรียกหากันเพราะพวกคุณทั้งคู่นั้นเป็นคู่ soulmate เห็นไหมคะ Calling in your soulmate นี่ พวกคุณต่างอธิษฐานถึงกันจริง ๆ ด้วย ถ้าตามหน้าไพ่นี้เขาบอกว่าพวกคุณต่างอธิษฐานถึงกันและกันนะคะ ให้แล้วพวกคุณก็เนี่ย here to here heart to heart conversation ใจนะมันสื่อถึงใจด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหลอกตัวเองแล้วนะคะ เปิดใจให้เต็มที่เลยค่ะกรรมเทพปักศรรักแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าไปเถิดนะ ไปฮันนีมูนกัน <laughs> ไพ่จบด้วยไพ่ฮันนีมูนนะคะ เออความรักนี้มันมาจากหัวจิตหัวใจเบื้องลึกที่คุณสองคนต่างรู้กันได้เมียคงไม่อธิษฐานถึงกันแรงจิตแรงขนาดนี้เนาะในการอธิษฐานของเขาเนี่ยเขาส่งมาให้คุณจนคุณรับรู้ได้นะคะ เพราะเขาเป็น soulmate ของคุณและกามเทพยินสอนรักให้พวกคุณแล้ว พวกคุณสื่อกันทางใจได้ เตรียมพร้อมจ้ะเขาจะมาขอคุณแต่งงานแล้วก็ไปฮันนีมูนกันนะคะ โอเคนะ สุขสมหวังในชีวิตรักค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับใครสักคนหนึ่งหรือหลาย ๆ คนที่อธิษฐานหน้าไพ่ชุดนี้นะคะก็ขอให้รับพลังงานหน้าไพ่ได้แต่งงานไปฮันนีมูนสุขสมหวังดูดดื่มในความรักกันนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะะขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ